เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆไม่ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านเดี่ยวนะครับบ้านเดี่ยวสไตล์บ้านสวน ตัวบ้านนี่สวยเลยครับทรงโมเดิร์น ครับสำหรับท่านที่ชอบพื้นที่เยอะๆครับทั้งตัวบ้านและรอบบ้านก็มีพื้นที่เหลือทำประโยชน์ได้เยอะ ในสวนก็มีผลไม้หลากหลายชนิดนะครับ นี่เป็นรูปตอนกำลังสร้างครับใช้อิฐแดงทั้งหลังแข็งแรงมั่นคง มีวันอากาศดีๆก็มีหมอกด้วยนะครับมีหมอกด้วย ตัวบ้านยกพื้นไม่เปื้อนไม่แฉะแน่นอนสวยครับสวยสะอาดสวยหรูพร้อมอยู่ได้เลย มีสามห้องนอนนะครับสองห้องน้ำ ก่อด้วยอิฐแรงทั้งหลังแข็งแรงแน่นอนมีห้องเก็บของให้อีกนะครับ ห้องเก็บของนี้ทำแยกนะครับทำเป็นหลังเลยหรือจะดัดแปลงทำเป็นบ้านอีกหลังก็ได้สำหรับห้องเก็บของนะครับ บนพื้นที่สองร้อยตารางวา สวยครบคุ้มครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทำเลดีครับใกล้นิคมวาเพียงแค่สองกิโลเมตรเท่านั้นเองใกล้นิคมอมตะซิตี้ ใกล้แยกป้าสวัยครับใกล้โลตัสเซเว่นซีเจ ท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูสถานที่จริงกันได้ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลยเบอร์โทรใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ บ้านเดี่ยวพร้อมอยู่พื้นที่กว้างครับใกล้แหล่งชุมชน สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ บนพื้นที่ถึงสองร้อยตารางวา ถนนคอนกรีตครับเดินทางสะดวกน้ำไฟสะดวกเข้าซอยมานิดเดียว เอกสารถูกต้องครบถ้วน พื้นที่หน้ากว้างเลยครับหน้ากว้างตามถนนครับ สนใจก็สายตรงเข้ามาได้อยู่จังหวัดระยองนะครับแปลงนี้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ